ท่านผู้ชมฮะดูปฏิบัติการที่จะเรียกว่างมเข็มในมหาสมุทรก็ว่าได้นะครับตามหาจิงโจ้แดงที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อเช้าวานนี้นะครับผ่านมาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังตามหาน้องไม่เจอนะครับท่านผู้ชมฮะเช้าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสนธิกำลังรวมกันกว่า สี่สิบ นายเลยนะครับเมื่อช่วงเช้าครับก็มีการปล่อยกำลังนะฮะมีทั้งเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์เชียงใหม่มีเจ้าหน้าที่อุทยานกำลังพลทหารอันนี้ก็มาร่วมด้วยนะครับและประชาชนจิตอาสารวมๆแล้ว สี่สิบ คนนะครับวางแผนปฏิบัติการค้นหาจิงโจ้แดงที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อวานนี้ ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเมื่อเช้าครับท่านผู้ชมฮะคือนักข่าวบอกว่านำมูลของจิงโจ้แดงอะครับนี่เลยฮะเอามาโชว์ให้กับทีมปฏิบัติการได้ดูกันนะครับก็จะได้ตามหากันถูกนะครับซึ่งลักษณะภายนอกเนี่ย มูลของจิงโจ้แดงจะไม่เหมือนกับมูลสัตว์ทั่วไปนะครับเพราะว่ามูลของน้องเนี่ยก้อนจะกลมแบนขนาดประมาณเหรียญสิบอะครับแล้วก็เป็นกากพืชด้วยนะครับจะได้เป็นการตรวจสอบร่องรอยตามเส้นทางที่ออกค้นหากันครับ สำหรับปฏิบัติการค้นหาในวันนี้นะครับปรับแผนจากการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกเป็นสามชุดปฏิบัติการค้นหาก็จะลงพื้นที่ไปสามจุดสำคัญนะครับจุดแรกเนี่ยจะเดินเท้าไปตามเส้นทางมุ่งหน้าไปในทิศตะวันออกของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพครับไปตามเส้นทางที่น้ำตกห้วยช่างเคี่ยนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เมื่อวานนะฮะมีรายงานว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปเจอรอยเลือดอยู่บนโขดหินนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้แหละฮะว่ารอยเลือดเป็นรอยเลือดของใครหรือเป็นของจิงโจ้แดงหรือไม่นะครับส่วนอีกจุดครับจะเข้าไปค้นหารอบๆน้ำตกวังบัวบานและจุดที่สามครับจะไปค้นหาบริเวณสถานีวัดความสั่นสะเทือนจังหวัดเชียงใหม่กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือคือจุดตรงนี้จุดที่สามเนี่ยนะฮะเป็นจุดที่ปรากฏในคลิปที่มีจิงโจ้ตอนแรกกระโดดอยู่บนถนนใช่ไหมฮะจากนั้นกระโดดไปด้านข้างที่เป็นพื้นที่ก็ตรงนี้แหละฮะอยู่บริเวณสถานีวัดความสั่นสะเทือนนะครับโดยทุกจุดก็จะปักหมุดตรงนั้นก่อนและจะขยายรัศมีการค้นหาให้กว้างขึ้นนะครับจากเมื่อวานนี้ที่ได้ทำการค้นหาในรัศมีประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะกว้างกว่าเดิม ทีมสัตวแพทย์ของสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยก็เตรียมความพร้อมแล้วทั้งสามชุดเลยนะครับถ้ากรณีว่าเจอน้องจริงๆเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันทีเลยแต่เบื้องต้นนะฮะคือเดินตามหาและยังไม่เจอเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะครับถ้าเจอจิงโจ้แดงเนี่ยขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ ถ้าตามความเข้าใจของคนทั่วไปนะ ถ้าชาวบ้านในพื้นที่เอาเจอเจอทำไงอ่ะเดี๋ยวมันคลาดสายตาก็ต้องตามน้องไปใช่ไหมฮะอันนี้คือความเข้าใจของคนทั่วไปแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเจอแล้วจำพิกัดเอาไว้
อืม
อย่าไปไล่ตามเพราะเดี๋ยวน้องจะตื่นตระหนกครับแล้วก็ย้ำด้วยนะครับอย่าโทรศัพท์ไปป่วนเจ้าหน้าที่เพราะมีกรณีนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยต่างเร่งดำเนินการค้นหาช่วยเหลือชีวิตจิงโจ้แดงเพื่อให้กลับเข้ามาสู่การดูแลของทีมสัตวแพทย์อย่างปลอดภัยนะครับ นี่มีเบอร์เอาไว้นะฮะถ้า
ค่ะ
พบจิงโจ้แดงในพื้นที่ตรงบริเวณทางขึ้นดอยสุเทพนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยทางเจ้าหน้าที่ฝากบอกถ้าเจอแล้วจำพิกัดว่าอยู่บริเวณนี้แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาค่อยๆตามรอยกันอย่าไปแบบขี่มอเตอร์ไซค์ตามตามตาม
ค่ะ อืม เดี๋ยวน้องจะตกใจ
ใช่ใช่แล้วตกใจเขาบอกว่าจิงโจ้เนี่ยกล้ามเนื้อเขาแรงเยอะ แล้วไม่งั้นเนี่ยพอถ้าน้องตกใจเนี่ยพวกกล้ามเนื้อมันจะอาจสลายได้หรือไม่ก็ไปอันตรายต่อพวกไตตับหัวใจของน้องนะครับ
อืม ค่ะ